เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม NARAKA BLADEPOINT นะครับ ซึ่งเป็นเกมฟรีที่ผมเสียตังค์ซื้อ <laughs> แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในตัวละครไม่รู้นะ <laughs> ก็เวล9จะไปรู้อะไรวะ <laughs> ก็เล่นมานานแล้วไง เห็นเกมมันฟรีก็เลยกลับมาเล่นไง ถึงผมจะเสียตังค์ก็เถอะนะ <laughs> โอ้ ย
You see well.
มาเลยหนิงกวง ใช่ไหมอ่านถูกไหมไวเปอร์หนิงแล้วกวงเขา <laughs> ว่ากวงมาจากไหนวะ
Select your spawn location wisely. With great risk comes great reward.
เลือกจุดเกิด จุดเกิดตรงไหนลงกับเพื่อนก็ได้ เพื่อนอยากลงผมก็ลงด้วยอ่ะ ผมพร้อมลุยอ่ะ <laughs> คุณต้องลุยด้วยกันนะ อีกคนหนึ่งไปไหนวะ ไม่คิดจะลงเหรอ AFK อ่ะ <laughs> ฮึบ เฮ้ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยฮะ โอ้ยอ่ะ <laughs> ปัญญาอ่อนเลย <laughs> ทุเรศ เฮ้ย มีคนเลือกตัวเดียวกับผม แต่ผม skin สวยกว่า ก็ต้องผมก็ top หนึ่งตั้งหนึ่งครั้งอะก็คิดดู <laughs> แต่0 kill อะ <laughs> เป็นไปได้ไงวะ ติด top หนึ่งแต่0 kill ฝีมือ เฮ้ย เกิดแล้ว โอ้โห เกิดมามีของ ของผม
Moonbane favors me.
ปืนใหญ่เลยฮะ ปืนใหญ่ไม่เล็กมาก <laughs> ปืนใหญ่มันจะเล็กได้ไงวะ อุ้ย เหมือนของทองแต่ไม่ใช่ เอ้ย อยากได้คาตานะว่ะ มีแล้วนี่หว่า อยู่ในกระเป๋าเหรอ มีมาแล้วมีด ซามูไร อุ้ยดาบใหญ่ดาบเล็ก ฮึบ อือหือ ภาพแบบทุเรศมากเลยคุณผู้ชม นี่คืออะไรวะ คือผมเก็บกอใส่ไม่ได้เหรอ แล้วกอมันใส่ไงวะ มีอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> มีอยู่แล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โห นี่คือตกใจว่ามันคืออะไรวะ แต่ <laughs> ของแต่ละอย่างไม่รู้เลย นี่คือจุดอะไรวะ ช่างมันนะฮะ กดตัว E ใช่ไหม มันกดตัวอะไร Q นะฮุก ฮุก Q โอ้โห Attack on Titan มาแล้วล่ะ <laughs> ผมคือ มีอะไรล่ะ ไม่รู้ <laughs> อือหือ เฮ้ย นี่คืออะไรวะ มันเก็บได้ไหม ต้องเก็บงี้เหรอ ไม่เข้าตัวอัตโนมัติ เอ้ย คน เอ้ย ฮึบ เอ้ย
The fools have launched
ฟันฟัน ฟัน ฟัน โอ้ย สู้ไม่ได้ โอ้โห ทิ่มแทง ทิ่มแทง อึบ เอ้ย มั่วเลย <laughs> ฟันไม่โดนเขาอีก ประเด็น
Follow the spool.
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ผมแพ้ผมแพ้ผมแพ้
Patience is necessary.
แพ้แพ้แพ้ แพ้แพ้ ไม่แพ้แล้วชนะแล้วจังหวะนี้ตายตายตายนิ่งเลยนิ่งเลย ซ้ำศพ
There are no lies, only the painful truth.
First Blood โอ้โหขโมยของ เก็บตังค์ด้วย ขโมยหมดเลย นี่ดาบอ่ะขโมยเหมือนกันโอ้โหของมันดีกว่าก็แบบนี้แหละคุณผู้ชม ผมของไม่ดีไงสู้ไม่ได้ <laughs> ใช่เหรอ มา เพื่อนผมก็ไม่คิดจะมาช่วยนะเฮ้ยอย่าบอกว่าเพื่อนผมเก็บหมดเฮ้ย เก่งยังเลย ขโมยโอ้โหดาบสวยมากเอายืมมาใช้หน่อย
Eye opens.
<laughs> ของฟ้าใช่ไหม อีกศพหนึ่งอะ ผมได้ดาบสกินอะผมรู้สึกเก่ง เก่งเวอร์มาก <laughs> ตังไม่เขาไม่เก็บตังกันเหรอของดีเนี่ย ฮุกก็เก็บฮุกไปด้วยอะฮุกต้องใช้อะ โอ้ดูลื่นขึ้นเลย นำเลยทุกคนเอ้ยจุดตะกี้คือจุดอะไรวะ จุดเสี่ยงตาย มันจะเป็นร้านค้านะ ทางนี้ทุกคนทางนี้ ร้านค้าร้านค้า
Let's go.
<laughs> ร้านค้ามีบ้านอะไรบ้างวะ มีกระเป๋า 2,000 เลยเหรอ แม่ ของแพงได้ใจ <laughs> แพงเหลือเกิน
I
เฮ้ยดูดิพวกใช้จอยค่าพวกใช้คอมว่ะ
The shadow will shortly begin to spread.
ฝีมือ มันต่าง เฮ้ยกล่องฟรีอ่ะกล่องล็อก <laughs> ทำไมถึงมาล็อกตรงนี้ กระโดด สมกับเป็นจอมยุทธหนิงกวงของผม <laughs> ยังไม่จบกับจอมยุทธนี่เอ้ยโอ้ อะไรกันนี่ ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากล่าใครทั้งนั้นแหละสภาพผมยังเอาตัวเองไม่รอดเลย นี่ของทองไม่ใช่เหรอ
The shadow thickens.
<laughs> คุณหลอกดาว ฮึบโอ้ยไต่กำแพงได้อะไรกันนี่ ไม่รู้มาก่อนเอ้ยพังหมดเลยพัง ผิวมากผิวไหวพังกล่องมันจะดีใจขนาดนั้นเหรอ นี่ทวนเหรอแต่ผมมีปืนนะ ปืนบรรลัยกัน <laughs> แล้วกดใช้ยาไงหมายเลข5เหรอ ไวเปอร์มา แล้ว
Hold the dodge button to run faster.
ฮะ <laughs> พูดเลยไม่รู้เรื่อง <laughs> ฟังไม่ทัน พูดใหม่ได้ไหม เริ่มต้นใหม่ฮึบอุ้ยดูผม เฮ้ยนี่เสียงใครพูดวะ โอ้โหผมเป็นนินจา นินจาแห่งวัดเซาหลิน <laughs> ไม่มีใครหยุดผมได้แล้วล่ะ ของทองไม่มีเลยว่ะ ผมอยากได้ของทองมากเลย สีทองอะนะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจ เฮ้ยอะไรวะสีม่วง musket musket นี่มันปืน ผมชอบมากปืน ทิ้งปืนใหญ่ใช่ไหม ยิงโอ้โหสูงอย่างคม คมมาก ลากหัวคมๆรู้จักป่ะ <laughs> ไปต่อ ฮึบ ฮึบฮึบปีนขึ้นไปโอ้โหผมก็เป็นจอมยุทธแห่ง ภูเขาเหลียงซาน <laughs> อะไรอีกแล้วเนี่ย คือผมพยายามจะหากล่องสีเหลืองนะ กล่องสีเหลืองกล่องสีเหลืองอยู่ที่ไหน เฮ้ยผมโดนตาม ล่า
Let's go.
หรือเปล่าวะ เขาตามล่าผมเอ้ย
They are attacking me. Impossible. The eye.
ไวเปอร์ไวเปอร์นิ่งเลย ulti ทำบ้าอะไรวะ
Especially not
กลายเป็นศพเลย เพื่อนช่วยด้วย
They are attacking me.
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละตายหมู่
Join the fray and I'll up your pay.
<laughs> นิ่งเลย เฮ้ยชุบผมหน่อยเพื่อน <laughs> ผมพาเพื่อนตายหมู่เลยวะ <laughs> นิ่ง <laughs> เจอแล้ว มา เกิดจงเกิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหัง
It is strange to feel so weak.
<laughs> มา คือมาแบบของหายหมดเลยเหรอโอ้โหผมแค้นมากอ่ะพร้อมมากอยู่ไหนวะ เพื่อนไม่มีใครอยากล้างแค้นเหรอผมอยากล้างแค้นนะ แค้นนี้ต้องชำระ เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งดี คือมันรู้ตรงผม <laughs> รู้ศพผมกลายเป็นสีเทาอะไม่เหลือของดีในตัวใช่ไหม ยังเหลืออยู่นะเหลือมัสเก็ต ชุดเกราะ แล้วก็ดาบคู่ของผมเก็บติดตัวไว้ ดาบไม่เข้มมา โอเค โอเค กดอะไรเก็บวะ คลิกซ้ายเหรอ <laughs> คิดว่าเล่นพับจีกดที่ขวาวะ ปะ
Thank you. Just remember, no good deed goes unpunished.
4กดเลข4ฮิวโอ้ฮิลลิ่ง
Ah, that's better.
ใช่ไหมล่ะดีขึ้น <laughs> เรียบร้อย
Many thanks. Come, we fight.
ฟันฟันฟัน ข้าคือจอมยุทธ ยุทธอะไรยุทธวิธีเฮ้ยมันบล็อกผมบล็อกผมได้ไงเก่งเหรอ เฮ้ยหนีมันหนี ไหนวะคุณผู้ชม เฮ้ยเหมือนผมจะแพ้ผมจะโอ้ผมชนะผมชนะเป็นไงเก็บของขโมยโจรไม่ต้องขโมย
Sell no lies, only the painful
เก็บของเลยเก่งกว่าผมได้ไงวะ เก่งกว่าผมได้ไง
Ah, immaculate once more.
มีของโอ้โหมีของดีกว่าก็งี้แหละเก่งกว่าผมก็เพราะว่ามีของดีกว่านะคุณผู้ชมต้องเข้าใจ แต่ไม่เป็นไร ช่างมันผมไม่แคร์ <laughs> โอ้โหดาบมันอาวุธแต่ละอย่างของมัน
Ask your teammate not to give up.
โคตรจะสุด ยอด เลย
We can bring them back.
อ่ะ <laughs> เพื่อนนิ่งแล้วเหรอรอแป๊บนึงออกเกมไป2 คนแล้วคุณผู้ชม <laughs> ทิ้งผมมาอยู่คนเดียว ไม่เป็นไรผมเอาแชมป์คนเดียวได้เอาแชมป์คนเดียวไง ใช่ไหมล่ะ โอ้ยมีคอสโบแล้วก็ของ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย เสี่ยงเหรอเสี่ยง ผม เสี่ยงผมเสีย นิ่ง
Only fools die young.
<coughs> เอาละครับก็ จบไปแล้วสำหรับเกม ลีกบ้าอะไรเกมอะไรวะ NARAKA BLADEPOINT นะก็มันเล่นยากพอสมควรนะถ้ามาคนเดียวนะเพราะว่าผมก็ ตึงไม่พอ <laughs>